มาแล้วโอ้เราอยู่ใต้ธงชาตินะฮะยาวที่สุด 100 เมตรนะครับก็ตอนนี้บอกเลยว่าที่สุดเลยฮะกับสายบันเทิงโอ้สุดยอดครับทุกคนสุดยอด ยาว 100 เมตรพร้อมแปลอักษร สวัสดีครับเพื่อนๆชาวไทยเรสซิ่งครับวันนี้เรามากันที่เขื่อนขุนด่านปราการชลก็อย่างที่รู้กันอยู่ว่าวันนี้สายบันเทิงเขาจะมาจัดงานแปลตัวอักษรแล้วก็มีธงชาติที่ยาวที่สุดในประเทศไทยเลยมั้งยาว 100 เมตรเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกิจกรรมแต่ก่อนอื่นเรามาถึงเขื่อนขุนด่านผมก็อาจจะขอนิดนึงขอมาลองขับในราคา1ชั่วโมง350 บาท1คนอย่างผมเนี่ยมาคือราคา350 บาทเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ขับในบรรยากาศอย่างเงี้ยขึ้นมาเหนือเขื่อนนะข้างล่างคือใต้เขื่อนข้างบนคือที่อ่างเก็บน้ำ โอ้โห200 ล้านลูกบาศก์เมตรเลยมั้งใช่ไหมผมไม่แน่ใจนะแต่อย่างที่บอกแล้วบรรยากาศโคตรดีเลยตอนนี้เดี๋ยวเราไปลองขี่รถเล่นกันดีกว่านะว่าเป็นยังไงในบรรยากาศ เขื่อนขุนด่านปะเราเช่ารถมาแล้วลองขี่ให้คุ้มหน่อย นี่ไปกันต่อ อย่างที่รู้ตอนนี้เราก็ วิ่งกันไปเรื่อยๆนะเดี๋ยว มันสามารถมีจุดที่จอดถ่ายรูปได้เนี่ยคนก็จะจอดถ่ายรูปเฮ้ยสวยดีเหมือนกันว่ะ วัดโอ้โหโคตรเท่ นะ บรรยากาศดีดี เฮ้ยแต่ผมไม่เคยเดินมานิดเดียวแต่ไม่เคยขับไปสุดเลยว่าสุดแล้วมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปจอดให้สุดเลยนะครับตรงนั้นคือที่จัดงานนะข้างล่าง อันตราย warning ราวกั้นสูงประมาณ110 เซน ห้ามปีนรั้ว do not climb ห้ามไต่ บรรยากาศโคตรดีเอาตรง ใครมาถึงที่เขื่อนขุนด่านลองเช่าคาร์ไฟฟ้าขับดูฮะ เพราะมันแค่350 บาท แต่ถ้ามีอีกหนึ่งคนก็น่าจะประมาณ450ผมไม่แน่ใจนะ ผมว่าเป็นส่วนตัวดี ก็มันจะมีจุดให้ลงไปถ่ายรูปมันก็โอเคนะ ได้ feel อะปกติไม่เลยนะปกติจะไม่แบบ ไม่ค่อยมาตรงนี้อาจจะปกติจะไปจอดตรงนู้นอะไรเงี้ยจอดแล้วก็เดินถ่ายรูปฝั่งนู้น ตรงหน้าเขื่อนท้ายเขื่อนนี้ไม่มีโอกาสได้มาเลย สิ่งที่ตามมาก็คือ ได้มาขับรถ คาร์ทไฟฟ้ารถกอล์ฟอ่ะเขาเรียกรถกอล์ฟแหละคาร์ทไฟฟ้า ก็เลยทำให้รู้สึกว่า มีความเป็นส่วนตัว มันดูแล้วไฮโซหรูหราหมาเห่าห้องห้อง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตามมาคือตอนนี้ก็เป็นได้ feel เฮ้ยลมเย็นว่ะ ลมเย็นจริงอันนี้ลมเย็นมากเลย สุดยอดเลยอะชิลมาก เดี๋ยวเราจอดลงไปถ่ายคลิปกันข้างล่างนิดนึงนะ ตรงนี้จะเป็นที่จอดรถก็จะมีเขียนว่าเขื่อนขุนด่านปราการชล 2.594 กิโล ก็คือความยาวของเขื่อนคอนกรีตที่มีความยาวที่สุดในประเทศไทยนะเขื่อนบดอัดที่มีความยาวอ๋อเขื่อนคอนกรีตบดอัดที่มีความยาวถึง2กิโล594 เมตร หุยเพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ยแต่จริงๆเราก็ เนี่ยแหละข้อดีของการมาแบบ รถส่วนตัว โอ้โหมายืนท้ายเขื่อนนี่โคตรเท่เลยอะ ถ่ายวิว นู่นนะถึงนู่น เท่มาก นานๆได้ไม่จอดยืนถ่ายตรงเนี้ย มันได้วิวแบบ VIP กว่านะ ถ้าเรามาแบบรถส่วนตัว ตอนนี้เราขับ รถกอล์ฟไฟฟ้าไปถึงสุดฝั่งนู้นเรียบร้อยแล้วฮะก็คืออย่างที่บอกแหละว่าคือเสีย350 บาท นั่งได้4คนเมื่อกี้ถามละสำหรับใครที่อยากเป็น private และสามารถจอดในจุดที่จอดได้เขามีเซตไว้ให้จอดเพราะฉะนั้นสิ่งที่ตามมาคือเสียแค่350 บาทแล้วมา4คนหารกันไม่กี่ตังค์ครับผมว่าเฟี้ยวกว่าเยอะแล้วจอดถ่ายรูปในมุมที่ถ้านั่งรถ shuttle bus อาจจะไม่ได้จอดแต่ถ้าเราขับกอล์ฟไฟฟ้าเราได้จอดนะก็อุดหนุนกันไปหรืออีกทางหนึ่งที่ใครที่ชอบท่องเที่ยวทางน้ำนี่มีเรือด้วยเรือตรงนี้ก็มา เดี๋ยวรอบหน้าเราจะพาไปดูไปนั่งเรือเนาะแต่ตอนนี้เดี๋ยวขอลงไปที่งานกันก่อนดีกว่าเพราะงานเขาจะเริ่มแล้วเดี๋ยวยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วก็ที่สำคัญนะก็วันนี้สายบันเทิงจะแปลเขาเรียกว่าแปลอักษรสายบันเทิงไทยแลนด์ก็มีธงชาติไทยที่ยาวที่สุดในประเทศไทยก็คือ100 เมตรนะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าไปตอนนี้เราอยู่กันที่เขื่อนขุนด่านปราการชลนครนายกนะฮะแน่นอนที่สุดวันนี้มีการรวมตัวของสายบันเทิงเพื่อแปลขบวนเรียกว่าตัวอักษรเป็นว่าไทยแลนด์ฮะเป็นธงไทยยาวเลยแล้วก็จะมีคำว่าสายบันเทิงด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาดูว่ามีอะไรกันบ้างและมีใครกันบ้างนะก็ให้ดูแบบคร่าวๆแล้วก็รีบไปนะไม่ไหวร้อนนี่มันหน้าหนาวจริงไหมเนี่ยเฮียกูโอ้โหถ้าเขาเปิดน้ำมันคงจะมีลมนะตอนนี้โอ้โห บอกเลยว่าเป็นการรวบรวมของชาวกลุ่มบิ๊กไบค์สายบันเทิงกลุ่มซูเปอร์ไบค์เราเรียกกันอย่างนี้ดีกว่าหรือว่ากลุ่มรถเล็กก็ยังมีที่เข้ามาร่วมได้ในตระกูลของสายบันเทิงเพราะงั้นก็ฝากติดตามกันด้วยปะเดี๋ยวเราเดินไปเล่นฝั่งนู้นดีกว่า
หมายความอะไรเป็นเวลา 93 วินาทีครับ
ฮัลโหล
ในนามสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวนครนายกโดยนายสันตินุชทองนายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวพร้อมด้วยคณะกรรมการของสมาคมนั้นนะครับ
สวัสดี สรุป เรี ยงเป็นคำว่า
ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับวันนี้
ไทยแลนด์สายบันเทิง
ไทยแลนด์สายบันเทิง
นะครับได้รับความร่วมมือนะครับจากจังหวัดนครนายกวันนี้
และวันนี้ก็ งานร่วมกับผู้ว่าด้วยใช่ไหม
โดยนายธวัฒน์
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
ปิ่นแก้วรองผู้ว่าการจังหวัดนครนาย
แต่ก็
ได้รับความร่วมมือจากวุฒิสมาชิกนะครับพลตำรวจเอกนำกูลคล้ายคลึง
มีการประกาศอย่างเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นทำตามกฎ
นะครับได้รับความร่วมมือจากท่านพันเอกนะครับศักดิพงศ์อริพนาผู้ในการกรมนจังหวัดนครนายกนะครับแล้วก็
โอ้เสียงดังมากเดี๋ยวค่อยว่ากันดี กี่คันนะ 1,000 คัน 1,000 คันโอเค
นายวัชรพงศ์นะครับ
รู้เรื่องไหนๆก็มาเจอแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับฟลุกด็อกเทคครับผม
เราไม่ถามอะไรมากเราจะถามว่าจะเอารถตำรวจไป remap ยังไงดี
อุ้ยเมื่อคืนเพิ่ง test ไป
ได้เท่าไหร่
พูดได้ใช่ไหมพี่
ได้
160ยังไม่สนติดคันหน้า
จริงเหรอ อันนี้เราต้องพูดในแง่ของเรื่องของการไว้ไล่จับโจรไล่จับผู้ร้าย
ครับ ใช่
เพิ่มสมรรถนะ
ต้อง
ล่าสุดโจรอะไรไป
95ธรรมดายังไม่ได้ E20 ด้วย
แล้วถ้า X ADV
อุ้ย XD ADV เรียนตามตรงว่ายังไม่เคย
ADV 160
160ไปพี่เลน99ดีกว่าพี่เบียร์
อะไร
แต่ถ้าเกิดว่าพวกตระกูลฟอร์ซ่า
อ่า
มาได้ฟอร์ซ่า350 ADV 350เนี้ย
ฮะ
ขึ้นแน่ๆประมาณ1ตัว
หนึ่งตัว
ใช่แน่
บาง <laughs> เดี๋ยวบางคนบอกโอ้ยนานหนึ่ง
ๆน้อยจัง
น้อยจังตัวเดียว
จะบอกว่ารถประมาณเนี้ยขึ้นครึ่งตัวนี่แทบตีลังกา มันไม่เหมือนบิ๊กไบค์ไงที่แบบว่ามันล็อก
ใช่ไหม
limit มันล็อกอะไรพวกนี้กัน
แต่ตัวหนึ่งของรถเล็กนี่ยาก
โอ้โหยากยากมากๆผมแนะนำว่า
ทำอะไรบ้างไล่ข้าง
step ง่ายๆเริ่มก่อนก็คือชุดข้าง
อ่า
หาแบรนด์ไหนก็ได้ครับเจ้าไหนก็ได้อันนี้แล้วแต่สะดวกนะครับแล้วก็ท่อ ต่ำๆขอตัด cat
ตัดแคท
ส่วนปลายเดิมอันนี้ก็ได้
อ่าฮะ
หรือว่าถ้าผ่าปลายหน่อยให้มันโล่งขึ้นก็จะได้
แต่ถ้า อยากผ่านตำรวจก็เงียบๆไป
ใช่ก็อาจจะแค่ตัด cat อย่างเดียว
ให้มันโฟล์นิดนึง
ประมาณนั้นให้มัน flow นิดนึงเพราะว่ามันจะได้ไม่ร้อนเครื่อง
แต่มันก็เงียบขึ้น
ต้องครับ
เพราะฉะนั้นใคร
ซึ่งถ้าเกิด step ตัด cat อาจจะเผลอๆอาจจะมีเกือบ2ตัว
เฮ้ยจริงไหมเนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยนะ
ก็ขี่สนุกขึ้นเยอะอะพี่เพราะว่าเดิมๆเนี่ยมันตามรถจีนไม่ทัน
อ่า อ่า
มันแบบทิ้งหายเลยแต่ว่าอันนี้ก็แบบถึงตูดอยู่
อ่า อ่าฮะ
ประมาณนั้น
เพราะฉะนั้นใครที่สนใจก็ลองไปปรึกษานี่ด็อกเท
ดอกเทค
ค
หมาให้เทคพี่
มาให้เทคมันถ้ามันด็อกมันต้อง D D O
มันต้องเป็น DOG เลย
แล้วทำไมเป็น D L O G
มันย่อมาจาก Data Log Technology
อันแน่อ๋อมีที่มา
แต่ว่ายังไม่เสร็จสักที product ตัวนั้น
โอ้เหนื่อยโอเคงั้นเดี๋ยวขอไปดูบรรยากาศงานแป๊บนึง
ครับผมขอบคุณมากครับฝากติดตามด้วยครับผม
ครับครับ
คณะผู้จัดและก็ขอขอบคุณทุกท่านครับครับทางด้านบิ๊กไบค์นะครับอ้อมด้านหลังครับอ้อมด้านหลังเลยอ้อมด้านหลังเลยครับขี่ข้ามเวทีมาอย่างสง่างาม
อย่างสลิกก็มา
นะเข้าประจำจุดนะฮะจะมีเจ้าหน้าที่นะครับบอกยักษ์นี่ละอองนี่แรงมากแรงไปถึงต้นไม้สูงนู่นเลย นะครับท่านที่นั่งริมตรงนี้ท่านก็ จะทานจะดื่มอะไรต่างก็ว่ากันไปให้จบนะฮะส่วนพิธีการจะได้จบไปในส่วนของท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดที่จะขึ้นมาเปิดในงานนี้ครับ
ดี
แล้วก็ฝ่ายเปิดนะครับอาจจะมีอะไรที่จะมอบต่างๆนี้นะครับก็
สวัสดีสวัสดีสวัสดี เป็นไง ดีขึ้นแล้ว
คงจะเตรียมตัวนะครับ
เยี่ยม
ไม่ว่าจะเป็น ทางด้านบริหารแกร็บฟู้ดนะสมาคมส่งเสริมธุรกิจ
แดดก็แรงมาก พูดแดดแรงจริงๆ ผ่านดงนี้จะสติ๊กเกอร์จะพอไหมเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับ ผ่านดงนี้ไม่กล้าจอดนาน มีสติ๊กเกอร์เหลืออยู่หน่อยหนึ่ง มีใครเอาสติ๊กเกอร์ปะ ฮะ สวัสดีครับ มา ครับกี่คนอะ โอ้โห
10 พี่10
1 2เอาไว้เหลือไว้คนอื่นด้วยขอบคุณครับ โอ้ยจะดีเหรอครับ สวัสดีครับทุกคนครับ เก๋าเป็นเก๋า เอาไหม นานไง กี่คนฮะเนี่ย โอ้โห ขอบคุณครับฝากด้วย ครับขอบคุณครับ <laughs> นี่เรามาดูกัน นี่หมวกกันน็อก อะไรที่เป็นยอดนิยมนะ นี่เลย
ถวายความเคารพ
ท่านที่อยู่ในเต็นท์เชิญนั่งครับ ท่านอยู่ทางด้านนอกนะครับ ตามอัธยาศัยครับ ครับขออนุญาตเรียนนะครับท่านธนวัฒน์ปิ่นแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกนะครับท่านพลตำรวจตรีอังกูลคล้ายคลึงนะครับ วุฒิสมาชิกนครนายกนะครับและท่านนะครับพันเอก ศักดิพงษ์ไพพนานะครับผู้แทนกรปดจังหวัดนครนายก นะครับตลอดจนในส่วนของท่านคมสัน สุวนาถนะครับท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครนายกท่านอนันต์นะครับธาราเพชรรัตน์ประชาสัมพันธ์จังหวัดนครนายกนะครับท่านพันตำรวจเอกสง่าทางธรรมนะครับผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองนครนายกและคณะผู้จัดงานครับและณโอกาสนี้ผมขออนุญาตเรียนเชิญนะครับท่านที่มีนามต่อไปนี้นะครับบนเวทีครับท่านผู้ในการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับเป็นผู้แทนของนายวัชรพลนะครับสารสอนจากสำนักงานนครนายกนะครับบนเวทีครับขอเชิญท่านพันตำรวจโทพิษณุชัยสุวรรณนะครับจังหวัดนครนายกบนเวทีเชิญท่านพันตำรวจเอกสง่าทางธรรมนะครับ แล้วก็ขอเรียนเชิญท่านธนวัฒน์ปิ่นแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกครับ ครับขออนุญาตเดินหน้าตรงนี้เลยครับครับขออนุญาตตรงนี้เลยฮะขออนุญาตแถวหลังเดินตามมาเลยครับนะครับขออนุญาตทนความร้อนสัก3 นาทีครับนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณสมบัติเดินไปนะครับจากทีมงานเวิร์คพอยท์ทีมงานช่อง7ทีมงานช่อง3นะครับทีมงานในส่วนของ ข่าวส่วนภูมิภาคขอขอบคุณอาจารย์นครชูทรัพย์นะครับ
ยังค่ะ ยังค่ะ เรียนเชิญทุกท่านเลยค่ะ รับมอบธงชาติไทยค่ะ พอดีต้องปรับกำหนดการนิดนึง เชิญตรงนู้นเลยค่ะ ด้านหลังรถนั่นเลยค่ะ ค่ะ ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตตรงนี้นิดนึงค่ะพี่น้องๆสายบันเทิงไปยืนหลังรถเลยค่ะ ยืนด้านหลังรถเลยค่ะ พี่ต้นเตรียมธงชาติด้วยค่ะ
ครับธงชาติแทรกเข้าไปเลยครับธงชาติแทรกเข้าไปนะครับเป็นการรับมอบนะครับเป็นการรับมอบธงชาติก่อนที่เราจะทำการคลี่ธงชาติพร้อมกัน ครับตอนนี้เรากำลังถ่ายมุมสูงอยู่นะครับตอนนี้นะครับถ่ายมุมสูงอยู่เชิญท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดนะทางด้านนี้เลยครับ
ขอบพระคุณค่ะ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านซ้ายหันแล้วก็ขอเรียนเชิญท่านนั่งพักผ่อนอยู่ในเต็นท์สักครู่ค่ะ เชิญเลยค่ะ เดี๋ยวให้น้องเขาได้เตรียมคลี่ธงชาติก่อนนะคะ
ก่อนเราต้องบอกว่า
เราลงยังไงว้าวโคตรหล่อเลย
กลาง เดินถอยหลัง
Honda
มาด้วยกันมาด้วยกัน
ให้เข้าอยู่ ตรงคำว่าสายบันเทิง
รถนำขบวนการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
สุดยอดเลย
ทุกคนครับช่วยกันกลางเลยครับ
เงาะป่าสกาย มาแล้วโอ้เราอยู่ใต้ธงชาตินะฮะยาวที่สุด100 เมตรนะครับก็ตอนนี้บอกเลยว่าที่สุดเลยฮะกับสายบันเทิงบอกเลยว่าจัดได้ ยิ่งใหญ่จริงๆคนมาข้างหลังหน่อยครับคนมาข้างหลังหน่อย คนมาข้างหลังหน่อยแล้วมันยังไม่หมดมันยังไม่หมดเร็วเร็วเร็ว ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง โอ้ ชิบหายแล้ว ไม่ถึงธง สวัสดีครับ โอ้สุดยอดครับทุกคนสุดยอด สวัสดีครับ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 ทุกคน ที่สุดครับ โอ้โห ยาว100 เมตรพร้อมแปลอักษร
ปิดไฟสายบันเทิงพร้อมไหม ขอเสียงดังๆ พร้อม5อย่าเพิ่งปิดนะคะ3 2 1ให้ท่านประธานสองท่านบอกธงเลยค่ะ
ธงลุกขึ้นยืนเลยธงลุกขึ้นยืน เดินเข้ามาที่รถครับ เดินเข้าไปรถเลย เดินไปคำว่าสายบันเทิงเลย เดินเลาะไปเลาะไป เลาะเลยครับ ค่อยไปเลาะไปค่อยเลาะไปเรื่อยๆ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  เรื่อยๆครับ
ไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาดสู้สุดความสามารถขับไล่ลีราศัตรูไป นี่คือแผ่นดินไทยพ่อกูอยู่ปู่กูตายคือตรงนี้ยืนหยัดป้องปัตตภีเพื่อลูกหลาน แดนที่รักษา ประกาศต้องให้คนรู้ทั่วโลกา คนไทยกล้าไม่เคยคิดลุกลามไทย ไทยนี่รักสงบ แต่ถึงลงไม่คลาด
ยืนก่อนนะครับยืนก่อนนะ
สามัคคีกันไว้พี่น้องไทย รวมน้ำใจส่งไปให้เราผู้กล้า
สุดยอดครับทุกคนเรียกว่าร่วมมือกันจนธง ยาว 100 เมตร เต็มแม็กซิมัม สุดจริงๆครับสายบันเทิง
นี่คือแผ่นดินไทยพ่อกูอยู่ปู่กูตายที่ตรงนี้ยืนหยัดป้องปัตตภีเพื่อลูกหลาน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับน้าแมน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ได้ยินไหม พี่ตั้มครับถ่ายรูปมุมสูงประธานสองท่าน
จบเป็นที่เรียบร้อยกับการแปลอักษรเป็นคำว่าสายบันเทิงไทยแลนด์แล้วก็รวมถึงการมอบธงชาติที่ยาวที่สุดน่ายาวที่สุดในประเทศไทย100 เมตรเพราะฉะนั้นก็ฝากติดตามมาต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ท่านประธานทั้งสองท่าน
แล้วเจอกันคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย